เป็นพระอินทร์ก็อานิสงส์ก็ยังน้อยกว่าอุโบสถ เขาบอกว่าแม้แต่พวก เทวดามนุษย์ที่มียศศักดิ์เป็นพระราชาเป็น พระอินทร์นี่ยัง อานิสงส์บุญยังด้อยกว่า ถืออุโบสถวันหนึ่งเลย อุโบสถวันหนึ่งเนี่ยมีอานิสงส์มากเหลือเกิน ทำให้ใจผ่องใสเบิกบานได้ ถึงจะมีทรัพย์สมบัติเป็นพระราชาเจ้าแผ่นดินเสวยราชก็ยังไม่สุข ไม่สบายใจเหมือนคนถืออุโบสถ จึงมีอานิสงส์มาก อย่างที่ เรื่องอะไร เรื่องพระวิทูลน่ะ วิทูลบัณฑิตเนี่ย พอถึงวันอุโบสถแล้วพวก พญาครุฑก็มาถืออุโบสถ อยู่ในอุทยาน สละราชสมบัติมา พญานาคก็แปลงตัวมา เป็นพมนุษย์ถืออุโบสถ พระอินทร์ก็แปลงตัวมาถืออุโบสถ พระเจ้าแผ่นดินก็เข้าไปถืออุโบสถทิ้งพระราชวังไป ก็ต่างคนก็ต่างแปลงตัวไปถืออุโบสถกัน สมาทานเองไม่ต้องมีศาสนาพุทธ สมาทานวันหนึ่ง วันหนึ่งคืนหนึ่งข้าพเจ้านี่จะงดเว้น8ข้อ ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดพรหมจรรย์ ไม่พูดปด ไม่ดื่มน้ำเมา ไม่กินข้าวเย็น เที่ยงไปแล้วไม่เคี้ยวไม่กลืนอะไรทั้งหมด ไม่ดูคนลำขับร้อง ไม่ผัดหน้าทาแป้ง ไม่ประดับตกแต่งร่างกาย ไม่นอนที่นอนยัดด้วยนุ่นในสำลี เสร็จแล้วก็ ทานอาหารเสร็จแล้วก็ ไปบำเพ็ญ คือการระลึกถึงศีลตัวเองนั่นเอง สมัยก่อนไม่มีใครทำสอนสมาธิก็ระลึกถึงศีลตนเองที่บริสุทธิ์แล้วก็ดีใจ ระลึกข้อนั้นเราก็เว้นไประลึกข้อนี้เราเว้นระลึกไประลึกมาระลึกอยู่ตลอดวันน่ะ พิจารณาศีลตัวเองก็บริสุทธิ์ข้อนั้นก็บริสุทธิ์ข้อนี้ก็บริสุทธิ์ กายวาจาใจบริสุทธิ์ก็เลย ใจก็สบายพอนึกถึงศีล8ข้อ อุโบสถนี่ต้องพิจารณาศีลตัวเอง พิจารณาว่าเรางดเว้นทุกอย่าง ตกลงก็เลยมาถามกันว่าใครมีบุญมากกว่ากัน พระราชาก็บอกเราเนี่ยมีบุญอุโบสถมาก ขนาดเราเป็นพระราชามีความสุขใน เสวยราชดิสีตีเป่า มีคนพะเนาพะหนอตลอดวันเรายังทิ้งมาได้ มาถืออุโบสถเราถือว่าเราบุญมาก เป็นการเสียสละอย่างสูง พระอินทร์ก็บอกว่าเราก็มีบุญมาก ดาวดึงส์นี่เป็นที่วิมานสุขที่สุดตรงนั้นไม่มีอะไรจะเทียบเท่า เราก็ยังสละมานอนมากินอยู่กับดินกับมนุษย์นี่ ถือว่าอุโบสถของเราอานิสงส์มากเพราะเราเสียสละสูง พญานาคพญาครุฑก็บอกว่าเรานี่ก็มีความสุขมากมีทิพย์สมบัติ มีดีสีที่เป่า มีคน ประคบประหงมเราแต่เราก็ทิ้งสละราชมาถืออุโบสถ ทุกคนนึกว่าตนเองได้บุญมากเพราะตนเองต่างคนต่างต้องตัดใจอย่างมากเลย จะออกจากบ้านจากเมืองตัวเองต้องเสียสละไม่ห่วงหน้าห่วงหลัง ก็เลยถือว่าตนเองมีอานิสงส์มากทุกคน ตัดสินไม่ได้ก็ไปหาพระวิทูลตัดสินพระวิทูลบัณฑิตก็ตัดสิน ทุกคนก็มีพลังจิตเหมือนกัน ทุกคนก็เสียสละสูงเหมือนกัน ประการที่จะตัดจากเหย้าเรือนมาไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายอย่างนั้น พวกนั้นก็ดีใจโอ้โหบุญกุศลนี่มาก เอาพวกนี้มารวมกันแล้วยังไม่เท่ากับอุโบสถเลย พระราชามีเมืองถึง16แคว้นเนี่ย ได้ครองเมืองเป็นใหญ่ใน16แคว้นยังอานิสงส์ยังน้อยกับ การถืออุโบสถเที่ยวหนึ่งเนี่ย แสดงว่าการที่พุทธเจ้าท่านบัญญัติศีลคนเนี่ยต้องการให้คนเนี่ย เข้ามาสงบใจ จึงเป็นยอดบุญจึงเป็นบุญมาก ถ้าอยู่บ้านมันก็คิดถึงคนโน้นคิดถึงคนนี้มีภาระการงานหน้าที่ใจมันก็วาวุ่นไม่สงบ พอมาทำใจเป็นอุโบสถนี่มันปล่อยวางได้ใจมันละวางก็เป็นสุขสิ จึงมีอานิสงส์ที่มันมากกว่าที่คนมีสมบัติ คนมีสมบัติมากมันก็ห่วงมากกังวลมาก แต่คนมีศีลมากเนี่ยมันดีไม่ต้องห่วงกังวลอะไร จึงว่ามีอานิสงส์ทางบุญกุศล ทำใจได้เนี่ยจึงจะได้บุญมาก แต่นี่คนเราไม่รู้นะว่าถืออุโบสถได้บุญ แล้วก็มานอนวัดไม่ได้อะไร เราก็ต้องสำรวจตัวเองว่าเราได้อะไรบ้าง เราปล่อยวางอะไรได้บ้างเราละอะไรได้บ้าง อะไรมันหลุดพ้นไปได้บ้าง มันสบายใจกี่อย่างนี่ สู้ไม่ไหวก็พักนะ คนไหนสู้ไม่ไหวก็พักคนไหนแข็งแรงก็ทำต่อ